รีวิวร้านโจ๊กข้าวข้นฝีมือเชฟฮ่องกงแท้ๆที่มีโจ๊กเนื้อปูใส่เนื้อปูชามละ1ขีดแบบนี้ด้วยค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะ นอกจากเมนูโจ๊กเขายังมีติ่มซำก๋วยเตี๋ยวหลอดแป้งสด เมนูบะหมี่เกี๊ยวสไตล์ฮ่องกงนะคะ หมูแดงเป็ดย่างหมูกรอบปาท่องโก๋คือมีครบหมดเลยค่ะ ร้านนี้นะคะมีชื่อว่า Greenhouse Congee and Noodles by Landmark นะคะ ตั้งอยู่ที่ Nihonmura Mall ทองหล่อ 13 ของที่ร้านนี้นะคะจะมีทั้งใบสั่งเมนูแล้วก็มีแบบสแกนสั่งนะคะ มาเริ่มกันที่เครื่องดื่มแพรสั่งเป็น refill เก๊กฮวย ส่วนอันนี้นะคะเป็นลิ้นจี่สมูทตี้ลิ้นจี่หอมมาก และตอนนี้นะคะโจ๊กเนื้อปูก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ โจ๊ก1ถ้วยใส่เนื้อปูมา1ขีดเลยนะคะ เนื้อปูเยอะมาก ส่วนเครื่องเคียงนะคะก็ให้มาหลากหลายค่ะ มีทั้งกระเทียมทอดแปะก๊วยผัดพริกเกลือ ผักดองต้นหอมขิงซอย แล้วก็มีซีอิ๊วขาวใส่ถ้วยมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ รวมทั้งได้ปาท่องโก๋อีก1ตัวค่ะ ข้าวโจ๊กคือเนื้อเนียนเนื้อปูหวานใช้ได้เลยนะคะ ส่วนชามที่หมูก้อนใหญ่ๆอันนี้นะคะ เรียกว่าโจ๊กลูกชิ้นหมูค่ะ เขาจะมีปาท่องโก๋มาให้เช่นกัน นี่ก็ฉีกใส่ลงไปในโจ๊กแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งที่ร้านเขาบอกว่าเขาทำปาท่องโก๋เองด้วยนะคะ ทอดกันหลังร้านนี่แหละค่ะ และอยากจะบอกว่าลูกชิ้นหมูคือลูกใหญ่มาก อันนี้คือตักเข้าปากแบบเต็มลูกไม่มีตัดเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าใครชอบเค็มนิดๆนะคะ แพรแนะนำให้ราดซีอิ๊วขาวลงไปแบบนี้เลยค่ะ รสชาติซีอิ๊วเขากลมกล่อมไม่เค็มปี๋นะคะ ถัดมานะคะ แพรสั่งเป็นบะหมี่เป็ดค่ะ ที่ร้านนะคะ จะเป็นบะหมี่แบบเส้นสดเชฟเขาทำเส้นเองเหมือนกันค่ะ และ1จานนะคะ จะใส่เนื้อเป็ดประมาณ1/4ของตัวเป็ด และสามารถเลือกชิ้นส่วนได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นอกเป็ดหรือน่องติดสะโพก แล้วตัวเส้นเขานะคะ จะมีความนุ่ม feel แบบเส้นสดค่ะทุกคน มันจะไม่ได้กรึบๆ ส่วนตัวน้ำราดเป็ดนะคะ ก็ราดลงไปชุ่มๆ แล้วก็คลุกกับเส้นบะหมี่แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งตัวน้ำซอสเขานะคะ มันจะไม่ได้เค็มหรือหวานจนเกินไปนะคะ มีความกลมกล่อมแบบเคลือบเส้นแบบพอดีพอดีเลย ส่วนเป็ดนะคะ ก็มีความหนังกรอบข้างในเป็นไขมันฉ่ำๆ และจานต่อมานะคะ แพรสั่งเป็นของย่าง2อย่างนะคะ เลือกเป็นหมูกรอบฮ่องกงกับหมูแดง หมูกรอบเขานะคะ จะเป็นแบบหนังบางกรอบ ส่วนหมูแดงนะคะ จะมีความติดมันนิดๆค่ะ ตัวซอสหมูแดงนะคะ รสชาติเข้มข้นไม่หวานมากจนเกินไปนะคะ และจานต่อมานะคะ เมนูเนี้ยแพรชอบมาก เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดแป้งสดค่ะ ที่ร้านเขามีให้เลือกหลายไส้ แต่วันนี้แพรสั่งเป็นไส้ปาท่องโก๋นะคะ แล้ววันนี้นะคะ แพรขออนุญาตร้านเข้ามาถ่ายนะคะ เพราะอยากให้ทุกคนเห็นว่าร้านเขาทำใหม่ชิ้นต่อชิ้นจานต่อจานจริงๆค่ะ เขาก็จะนำแป้งนะคะ ไปโรยกับผักแล้วก็นำไปนึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเลาะแป้งออกมา แล้วก็จะเอามาห่อไส้ เสร็จแล้วเขาก็จะเอามาตัดเป็นชิ้นใส่จานเสิร์ฟให้เราค่ะ ซึ่งก๋วยเตี๋ยวหลอดที่แพรสั่งนะคะ อยู่ที่จานละ180นะคะ น้ำราดเขาจะออกหวานๆเค็มๆ ตัวแป้งนะคะ มีความนุ่ม แป้งหนากำลังดี แล้วก็มีความแป้งเด้งตัดกันดีกับตัวปาท่องโก๋นุ่มๆข้างในเลยค่ะ และจากนั้นนะคะ เราก็มาจัดติ่มซำกันต่อ วันนี้แพรสั่งเป็นขนมจีบกุ้งหยกกับฮักเก๋ากุ้ง อันนี้เข่งละ160นะคะ ข้างในก็คืออัดกุ้งมาแน่น เคี้ยวตรงไหนก็คือเจอกุ้งกรึบๆเป็นชิ้นๆเลยค่ะ แต่ถ้าชอบกินทั้งปาท่องโก๋แล้วก็ติ่มซำนะ แนะนำตัวนี้เลย ปาท่องโก๋ไส้กุ้งทอดซอสมายองเนส ข้างในก็จะเป็นกุ้งเป็นตอนๆแบบนี้เลยจ้า ส่วนจานสุดท้ายนะคะ เรียกว่าเป็นของหวานแล้วกันแพรจัดปาท่องโก๋ทอดมาเพิ่มค่ะ ที่ร้านเขาจะมีนมข้นหวานมาให้ราดด้วยนะคะปาท่องโก๋แบบตัวใหญ่เต็มปากเต็มคำดีเลยค่ะ ใครอยากกินโจ๊กนะคะ ลองไปจัดกันดูร้านเปิดตั้งแต่7โมงเช้าจนถึง4ทุ่มเลยนะคะ